สวัสดีครับ ผมสิงโต ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Childimpact Podcast สำหรับ Podcast ในตอนนี้ผมจะมาแนะนำหนังสือ แนวทางการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกายในประเทศไทย จัดทำโดย ศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทย TPAC สถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาลัยมหิดล ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. โดยหนังสือเล่มนี้นะครับ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการส่งเสริมกิจกรรมทางกายในโรงเรียน ด้วยแนวคิดการส่งเสริมกิจกรรมทางกายเชิงระบบ 4PC ที่ถูกออกแบบและพัฒนาขึ้น จากการทบทวนและศึกษาข้อมูลจากงานวิจัยในต่างประเทศนำมาประยุกต์เพื่อจัดการระบบนิเวศส่งเสริมกิจกรรมทางกาย นโยบายด้านการจัดการเรียนการสอน บริบทเชิงพื้นที่ของโรงเรียนและพฤติกรรมของนักเรียนไทย ทั้งนี้แนวคิดการส่งเสริมกิจกรรมทางกายเชิงระบบ 4PC ถูกนำมาใช้ โดยผ่านกระบวนการวิจัยและทดสอบประสิทธิผลของเครื่องมือตลอดระยะเวลา 3 ปี จนยืนยันได้ว่าสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกต่อพฤติกรรมนักเรียน และเป็นแนวคิดที่สามารถประยุกต์และบูรณาการเข้ากับกิจกรรมเชิงนโยบายและการเรียนรู้อื่นได้ด้วยครับ โดยเนื้อหาของหนังสือจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆด้วยกัน ผมจะขอพูดถึงเนื้อหาที่สำคัญๆของแต่ละส่วนให้ฟังกันสั้นๆนะครับ ส่วนที่ 1 กล่าวถึงความหมายและความสำคัญของกิจกรรมทางกายครับ ความจริงแล้วกิจกรรมทางกายคือ การเคลื่อนไหวร่างกายในอิริยาบถต่างๆ ที่ครอบคลุมกิจกรรมใน 3 ด้าน คือ 1. กิจกรรมทางกายในการทำงาน เช่น การทำงานต่างๆ การทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนหรือห้องเรียน การทำงานบ้าน การทำงานเกษตรกรรม เป็นต้น 2. กิจกรรมทางกายในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดิน วิ่ง หรือปั่นจักรยาน 3. กิจกรรมทางกายเพื่อนันทนาการ เช่น การออกกำลังกาย และการเล่นกีฬา หรือการเต้นรำ เป็นต้น แต่กิจกรรมทางกายที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและช่วยเสริมพัฒนาการในด้านต่างๆ ควรเป็นกิจกรรมที่มีระดับความหนักปานกลางถึงระดับหนัก ผู้ฟังเริ่มสงสัยเหมือนผมไหมครับว่ากิจกรรมทางกายแบบไหนถึงเรียกว่าระดับหนัก และแบบไหนถึงเรียกว่าระดับปานกลาง กิจกรรมทางกายระดับปานกลางจะเป็นกิจกรรมที่ส่งผลให้การหายใจเร็วขึ้นพอสมควร อัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ไม่ถึงกับหอบ มีเหงื่อซึม สามารถพูดเป็นประโยคได้ กิจกรรมทางกายระดับหนัก เป็นกิจกรรมที่ทำให้หายใจเร็ว อัตราการเต้นของหัวใจเร็วขึ้นมาก เหนื่อยหอบ ไม่สามารถพูดเป็นประโยคได้ คำแนะนำคือ เด็กและวัยรุ่น ควรมีกิจกรรมทางกายระดับปานกลางถึงระดับหนัก เฉลี่ยอย่างน้อย 60 นาทีต่อวัน และกิจกรรมส่วนใหญ่ควรเป็นกิจกรรมที่ต้องหายใจขณะเคลื่อนไหว เพื่อนำออกซิเจนไปช่วยเผาผลาญคาร์โบไฮเดรต ไขมัน และโปรตีนครับ งานวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศค้นพบว่า หากเด็กมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการใน 5 มิติดังนี้ครับ มิติที่ 1 ด้านร่างกายและการเคลื่อนไหว คือมีกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อที่แข็งแรงขึ้น และมีการเคลื่อนไหวที่ดี มิติที่ 2 ด้านการคิดวิเคราะห์ คือเสริมให้เด็กมีกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ และมีพัฒนาการด้านการรู้คิด มิติที่ 3 ด้านการสื่อสารและทักษะชีวิต คือเสริมความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ความสามารถในการแก้ปัญหา และมีความมั่นใจในตนเอง มิติที่ 4 ด้านอารมณ์และสังคม คือเด็กจะมีความสามารถในการปรับตัว การนับถือตนเอง และมีความสุขกับชีวิต และสุดท้าย มิติที่ 5 ด้านความสามารถทางวิชาการ คือช่วยส่งเสริมให้เด็กมีความสามารถทางวิชาการ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี ซึ่งจากการสำรวจปี 2562 พบว่ามีเด็กและเยาวชนไทยเพียง1ใน 4 เท่านั้นครับ ที่มีกิจกรรมทางกายเพียงพอตามข้อแนะนำขององค์กรอนามัยโลก สะท้อนให้เห็นว่าเด็กไทยยังขาดการมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอ ดังนั้นหากโรงเรียนสามารถใช้พื้นที่ที่มีภายในโรงเรียน และความสามารถของบุคลากรครูมาช่วยส่งเสริมกิจกรรมทางกายให้เด็กเมื่ออยู่ที่โรงเรียน ก็จะทำให้เด็กมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอ โดยมีโรงเรียนเป็นฐานการพัฒนาเด็กที่ยั่งยืน ทั้งด้านอารมณ์ ร่างกาย สังคม และสติปัญญา นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องมีการจัดทำคู่มือ แนวทางการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกายในประเทศไทยฉบับนี้ขึ้นมาครับ ดังนั้นเพื่อให้เด็กนักเรียนทุกคนได้รับโอกาสและมีกิจกรรมทางกายอย่างมีคุณภาพและเพียงพอ เราจะใช้แนวทางการจัดการส่งเสริมกิจกรรมทางกายในโรงเรียน ด้วยแนวคิดการส่งเสริมกิจกรรมทางกายเชิงระบบแบบ 4PC ซึ่งอธิบายอยู่ในเนื้อหาส่วนที่ 2 ครับ แนวคิดการส่งเสริมกิจกรรมทางกายเชิงระบบแบบ 4PC มี 5 องค์ประกอบดังนี้ครับ องค์ประกอบที่ 1 Active Policy คือการกำหนดนโยบายส่งเสริมการเคลื่อนไหวร่างกายในทุกโอกาส โรงเรียนจะต้องมีนโยบายสนับสนุนการส่งเสริมกิจกรรมทางกายที่เน้นส่งเสริมการเคลื่อนไหวร่างกายของนักเรียน รวมถึงบุคลากรในโรงเรียนทุกๆโอกาสของช่วงวัน โดยกำหนดให้เป็นนโยบายที่สำคัญของโรงเรียน และบรรจุอยู่ในแผนการดำเนินการอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อแสดงออกถึงความมุ่งมั่นในการสนับสนุนของฝ่ายบริหาร จากนั้นชี้แจงนโยบายนั้นไปยังบุคลากร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อให้รับทราบนโยบายและเข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนดำเนินการในลำดับต่อไป ก่อให้เกิดการขับเคลื่อนกิจกรรมที่ยั่งยืน องค์ประกอบที่ 2 Active People คือการส่งเสริมให้บุคลากรเป็นแบบอย่างที่กระฉับกระเฉงและตื่นรู้ คือครูและบุคลากรของโรงเรียน มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องต่อการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย รวมถึงเป็นแบบอย่างที่ดี มีความกระฉับกระเฉงในการดำเนินชีวิต เพื่อเป็นต้นแบบของการตระหนักต่อการมีสุขภาพที่ดีแก่นักเรียน มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกับนักเรียน หรือเป็นผู้กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และเป็นผู้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีส่วนในการทำกิจกรรมต่างๆ องค์ประกอบที่ 3 Active Program คือแผนกิจกรรมฉลาดเล่น เป็นการออกแบบแผนการส่งเสริมกิจกรรมทางกายให้นักเรียนตลอดทั้งวัน ที่สามารถบูรณาการกับกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้อื่นๆร่วมเข้าด้วยกัน โดยแผนการจัดกิจกรรมดังกล่าวนี้เกิดขึ้นจากการวิเคราะห์และระดมสมองจากครูที่เกี่ยวข้องในทุกๆฝ่าย ร่วมกันจัดทำแผนส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีกิจกรรมทางกายสะสมให้ได้ 60 นาทีทุกวันตามคำแนะนำขององค์กรอนามัยโลก โดยขั้นตอนการออกแบบแผนกิจกรรมฉลาดเล่นมี 5 ขั้นตอนสำคัญดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 ศึกษาความเป็นไปได้ก่อนดำเนินการ เพื่อสำรวจความพร้อมของโรงเรียน อุปกรณ์กีฬา และความพร้อมบุคลากรครู ว่าแต่ละส่วนมีความพร้อมและความเป็นไปได้มากน้อยอย่างไร ขั้นตอนที่ 2 วิเคราะห์เวลาและโอกาสที่มีสำหรับการส่งเสริมกิจกรรมทางกายในโรงเรียน โดยวิเคราะห์ช่วงเวลาที่นักเรียนอยู่ในโรงเรียน เช่น ตอนเช้าก่อนเข้าแถว ระหว่างเรียน พักกลางวัน หรือก่อนกลับบ้าน ขั้นตอนที่ 3 ออกแบบกิจกรรมโดยพิจารณาถึงสัดส่วนที่เหมาะสม โดยสัดส่วนในการจัดกิจกรรมทางกายแต่ละประเภทในแต่ละวันควรประกอบด้วย กิจกรรมการเล่นเพื่อความสนุกสนาน การเล่นเพื่อเสริมทักษะ และกิจกรรมทางกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรง ขั้นตอนที่ 4 การออกแบบกิจกรรมที่กระตุ้นการมีส่วนร่วมและความสนใจตามหลักสูตร 5 ส คือ สนุก สมวัย สมดุล เสมอภาค และส่วนร่วม ขั้นตอนที่ 5 ติดตามและปรับปรุงแผน โดยข้อมูลดังกล่าวได้มาจากการสังเกตหรือสอบถามนักเรียน จะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการปรับปรุงกิจกรรมที่ออกแบบไว้ให้ดียิ่งขึ้น องค์ประกอบที่ 4 Active Place คือการพัฒนาและประยุกต์ให้เกิดพื้นที่ส่งเสริมการเล่นโดยใช้พื้นที่ในบริเวณต่างๆของโรงเรียนที่มีความเหมาะสม มาปรับใช้เป็นพื้นที่เล่น ออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมอื่นๆ และคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. วาดแผนที่เล่นและกิจกรรมการเล่นของนักเรียน พร้อมระบุพื้นที่เสี่ยงที่ไม่ปลอดภัยต่อการเล่น 2. สำรวจพื้นที่ทั้งหมดภายในโรงเรียน 3. เปรียบเทียบแผนที่เล่นกับแผนกิจกรรมฉลาดเล่นที่ออกแบบไว้ เพื่อประเมินความพร้อมของพื้นที่เล่นที่มีภายในโรงเรียน 6. ประสานหน่วยงาน ภาคี หรือชุมชนให้เข้ามาร่วมพัฒนาพื้นที่ส่งเสริมการเล่น หรือร่วมสนับสนุนทรัพยากร 7. ติดตาม ปรับปรุง ซ่อมบำรุงพื้นที่ส่งเสริมการเล่นให้พร้อมใช้งานและปลอดภัยสำหรับการเล่นของเด็กๆ องค์ประกอบที่ 5 Active Classroom คือการส่งเสริมห้องเรียนฉลาดรู้ เป็นการออกแบบและส่งเสริมกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายให้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเรียน การสอน และกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อลดทอนพฤติกรรมเนือยนิ่งของนักเรียนไม่ให้นั่งนิ่งๆต่อเนื่องนาน1ชั่วโมงต่อคาบเรียน อีกทั้งเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนมีสมาธิ และมีความพร้อมกับการเรียนมากขึ้น โดยการจัดกิจกรรมห้องเรียนฉลาดรู้มี 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ออกแบบกิจกรรมและวางแผนกำหนดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับแผนการเรียนปกติ ขั้นตอนที่ 2 จัดการเรียนการสอนตามกำหนดการสอนที่วางไว้ ขั้นตอนที่ 3 ติดตาม ปรับปรุง จัดการเรียนการสอนโดยรับฟังเสียงสะท้อนข้อเสนอแนะและความต้องการของนักเรียน และขั้นตอนที่ 4 แลกเปลี่ยนประสบการณ์ กิจกรรม และเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนระหว่างครูผู้สอน เนื้อหาในส่วนที่ 2 นี้จะเป็นเนื้อหาสำคัญหลักของหนังสือเลยนะครับ โดยแต่ละองค์ประกอบจะแจกแจงรายละเอียดบทบาทและแนวทางต่างๆของแต่ละภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เช่น บทบาทของโรงเรียนและผู้บริหาร การมีส่วนร่วมของบุคลากรในโรงเรียนและนักเรียน การมีส่วนร่วมของครอบครัวและชุมชน พร้อมทั้งมีการยกตัวอย่าง ข้อแนะนำ ทำให้เราสามารถมองเห็นภาพและเข้าใจได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทันทีเลยครับ มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็นเนื้อหาส่วนที่ 3 เป็นตัวอย่างความสำเร็จของการส่งเสริมกิจกรรมทางกายในโรงเรียน ภายใต้โครงการโรงเรียนฉลาดเล่น ที่ดำเนินกิจกรรมตามแนวคิดการส่งเสริมกิจกรรมทางกายเชิงระบบแบบ 4PC เมื่อเปรียบเทียบกับนักเรียนในโรงเรียนทั่วไปพบว่า นักเรียนในโรงเรียนฉลาดเล่น มีกิจกรรมทางกายเพียงพอ 60 นาทีต่อวัน ตามคำแนะนำขององค์กรอนามัยโลก นักเรียนมีความสุขมากขึ้น โดยค่าเฉลี่ยความสุขของนักเรียนฉลาดเล่นอยู่ที่ 77.9% ขณะที่นักเรียนทั่วไป ค่าเฉลี่ยความสุขของนักเรียนอยู่ที่ 69.0% นักเรียนโรงเรียนฉลาดเล่นมีสมาธิและเข้าใจการเรียนมากกว่า มีการเปลี่ยนแปลงทางคณิตศาสตร์ที่ดีกว่า มีพัฒนาการที่ดีขึ้นในทุกด้าน ทั้งร่างกาย อารมณ์ การสื่อสาร การวิเคราะห์ และวิชาการ นักเรียนใช้หน้าจอเพื่อความบันเทิงน้อยลง พฤติกรรมเนือยนิ่งและพฤติกรรมติดหน้าจอก็ลดลง มากไปกว่านั้น หนังสือเล่มนี้ยังมีภาคผนวก ซึ่งมีแบบประเมินความพร้อมก่อนดำเนินการโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ที่จะช่วยให้คณะทำงานทราบว่าโรงเรียนมีความพร้อม หรือต้นทุนการดำเนินการกิจกรรมมากน้อยเพียงใด และมีตัวอย่างตารางแผนงานส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ที่จะช่วยให้ผู้บริหารและคุณครูสามารถติดตามผลกิจกรรมได้ง่ายขึ้นด้วยครับ ผู้ฟังท่านใดที่สนใจรายละเอียด อย่าลืมเข้าไปกดอ่านหนังสือฉบับเต็มเพิ่มเติมที่ childimpact.co กันนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้ ขอขอบคุณ แนวทางการดำเนินการโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกายในประเทศ ศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทย TPAC สถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาลัยมหิดล สำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพ สสส และผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้ากับผม สิงโต Childimpact Podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ